สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชม มาดูแล้วก็ทำการเพิ่มยอดแชร์ของตัวโพสต์ของใน Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็ลองมาดูแล้วทำตามกันไปได้เลยโดยการเพิ่มยอดแชร์ในวันนี้ขั้นตอนแรกก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม เดี๋ยวจะเอาลิงก์เว็บไซต์มาให้ก็สามารถได้กดเข้ามาใช้งานทำตามมาได้ง่ายๆเนาะโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ค้นหายุ่งยากเลยและพอได้เข้ามากันแล้วที่ตัวเว็บไซต์หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะลงชื่อหรือว่าสมัครสมาชิกแค่ได้เข้าใช้งานในตัวเว็บไซต์กันได้เนาะโดยหากเราเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปก่อนได้เลยหน้าต่างการสมัครสมาชิกก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ โดยสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันเลยก็ได้ หรือว่าหากใครที่อยากจะสมัครแบบปกติในตัวเว็บไซต์ ก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลตามในส่วนของด้านล่างนี้กันไปได้เลย โดยเขามีหัวข้อประมาณนี้แล้วก็กรอกตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้ได้เลยเนาะแล้วก็ทำการสมัครกันไปเลย ถ้าหากมีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่าแล้วก็อื่นกันเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม ที่ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้ มีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันไปได้ จะมียอดเงินอยู่ตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่จะเช็คกันได้เอาไว้ ให้ได้มาใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะ และถ้าหากว่าเกิดใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้ว เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวห้องตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่าโดยการกดเข้ามาครั้งแรกที่หน้าต่างการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ค่ะจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาไปทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆและสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยหากเราได้กดคลิกเข้าไปกันแล้วที่คำว่าช่องทางพอได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ก็เลยสี่ช่องทางหากเรารู้จักว่าสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินสี่ช่องทางนี้อย่างแต่เอ่ออย่างสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคารหรือเป็นเป็น True Money Wallet หรือว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Perfect Money เราก็สามารถที่จะเลือกไปทำการเติมเงินกันได้แล้วเนาะสำหรับในสี่ช่องทางนี้หรือหากใครที่เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะกดย้อนมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ไปก่อนได้เลย อ่ะเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้วันนี้เราต้องการทำการอะไรเราก็มากดเลือกที่ตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยเนาะอย่างวันนี้เป็นการเพิ่มยอดแชร์ในส่วนตัวโพสต์ Facebook ของเราเองเราก็เริ่มหาดูแล้วเนาะเพิ่มยอดแชร์อ่ะเขาจะอยู่บนบนนี้อยู่แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยแล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการบริการฟรีราคาแบบนี้เนาะเราจะขอเลือกเป็นอะไรนี้เลยก็ให้กดคลิกเข้าไปและพอคุณผู้ชมเลือกกันได้แล้วท่านในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่ต้องการทีนี้ก็ให้กดย้อนกลับมาที่ตัวตัวโพสต์ Facebook ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์อาจจะสำหรับใครที่ใช้ในโทรศัพท์ก็กดคัดลอกลิงก์ตามกันมาได้เลยเนาะกดไปที่คำว่าแชร์เราจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้แล้วกดคัดลอกลิงก์กันไปแต่พอได้ลิงก์ตัวโพสต์เรากันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาแต่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มอ่าพอได้ใส่ตรงนี้ด้วยจำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะครับตรงด้านนี้เขาจะมีระบบที่มาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้ด้วยว่าได้รับสั่งซื้อของคุณแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสั่งซื้อในตัวเว็บไซต์เสร็จสิ้นกันแล้วแบบนี้เลยเนาะแล้วพอเราสั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้ว ก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆหากว่าเราได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ด้วยที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ หากว่าเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่ได้เช็คดูกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าขัดข้องสถานะอะไรยังไงไหมก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะและถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาว่ารอดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการให้กับเราอยู่เราก็ไม่ต้องซีเรียสกันไปนะก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้วในเว็บไซต์กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่เลย แต่ถ้าหากว่าขึ้นว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาข้ออะไรยังไง เราก็สามารถที่จะกดเข้ามา ที่หัวข้อตรงด้านที่ในตัวเว็บไซต์กันไปได้ที่คำว่าตั๋ว อ่าพอหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างให้กับเราได้สามารถที่จะเอาไว้ ในการแก้ปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแก้เมนกันได้แบบง่ายๆโดยการกดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความที่เราเกิดปัญหาแล้วก็เกิดป้องกันไป และพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ทีนี้ก็กดส่งตั๋วไปทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้แจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแก้เมนกันไปแล้ว และถ้าเกิดว่าได้เข้าไปใช้งานในตัวเว็บไซต์แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาข้อในแง่แบบไหนเลย อาจจะเข้าไปใช้งานทำการสั่งซื้อตามปกติขึ้นไปแล้วด้วยอาจจะดูยอดกันเลยว่ายอดเป็นยังไง ก็สามารถที่จะลองกดกลับมาดูที่ตัวโพสต์ตัวเองกันเลยก็ได้นะว่า ตอนนี้ยอดแชร์ที่สั่งซื้อกันไปแล้วจะขึ้นมาหรือยัง เอ่อก็อย่างตอนนี้เนาะของได้ในตัวโพสต์นี้ก็จะมีที่หกเราก็มาลองดีหน้าจอไปพร้อมๆกันดูนะว่าตอนนี้จะขึ้นมาที่ไหน อ่ะก็ลองรีดูไปพร้อมกันเลย อ่ะก็เหมือนกับว่ายอดแชร์ที่ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเดี๋ยวอาจจะเป็นที่เน็ตเราเราก็ต้องมั่นใจนะเพราะเน็ตเราเหมือนจะช้าอ่าเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีเนาะถ้าหากว่าเน็ตดีอยู่แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแบบว่าเว็บไซต์ฟังกันให้กับเราอยู่เราก็ไม่ต้องตกใจกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อบางทีเว็บไซต์เขาอาจจะค่อยๆดำเนินการขึ้นมาให้กับเราในสองยอดหรือว่าบางทีอาจจะขึ้นมาแต่จำนวนหนึ่งก่อนที่เหลือจะมาสมทบจะขึ้นแบบไหนหรือว่ายังไงประมาณไหนแล้วก็คอยรอหรือว่าคอยดูกันไปก่อนได้นะนะแต่คงไม่ต้องไปใจร้อน อย่างแบบนี้ก็จะรอเหมือนกัน อาจจะต้องรอเวลาสักครู่นึงเราอาจจะค่อยมาดูกันอีกทีตอนนี้ยอดมันขึ้นเยอะเลย แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมหรือไม่คลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะตัดภาพไปให้ ตอนนี้ยอดขึ้นมันเอ่ยยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็พิสูจน์เลยก็แล้วกันแต่มาจากเมื่อกี้ก็เลยเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook ของเราเขาได้ดำเนินการขึ้นมาที่เป็นที่ประมาณนี้กันแล้วเนาะก็จากของเดิมอยู่ที่หกตัวเราสั่งซื้อกันเป็นหนึ่งร้อยเราเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกกันเลย ก็ขั้นตอนง่ายๆตั้งแต่ประมาณแค่นี้ก็เองหากใครที่เข้ามารับชมมาแล้วสนใจก็ลองเข้ามาดูทำตามกันไปได้เลยหรือหากใครที่ได้เข้ามาทำตามไปแล้วอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาทำตาม ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อที่คำว่าแนะนำเพื่อนให้กับทุกๆคนสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการเข้าลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนและคนรู้จักของตัวเองเพื่อเป็นการแนะนำกันได้ด้วยเนาะหากใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมแล้วก็ทำตามกันได้เลยกับในตัวเว็บไซต์แล้วก็สำหรับในคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่ดูจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ